Let's go.
เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะชอบปลีกตัวออกจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เป็นดั่งใจ เพื่อทบทวนบางสิ่งและเพื่อเสพบางอย่างจากมัน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนตัดทุกอย่างออกจากโลกโซเชียล เพื่อให้เหลือเพียงตัวเราและแหล่งท่องเที่ยวที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ หลีกหนีความวุ่นวายมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน บ้านคลองขวางด้วยกันนะคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม Let's go.
วันนี้พวกเราทั้งห้าสาวจะพาทุกคนไปอยู่กันที่บ้านคลองขวาง ตำบลบางไทร ซึ่งภายในชุมชนจะมีแหล่งแม่น้ำลำคลองให้เราได้เห็นอยู่เป็นระยะ แต่ที่จะเห็นกันเยอะมากก็คงจะหนีไม่พ้นต้นจากนั่นเอง ต้นจากนะคะมีลักษณะคล้ายต้นปาล์มซึ่งเป็นตระกูลเดียวกัน แต่เราจะพบเห็นต้นปาล์มได้บนบก ส่วนต้นจากนะคะจะอยู่ในน้ำที่มีแม่น้ำไหลผ่าน ต้นจากจัดเป็นไม้ป่าชายเลนที่มีความสำคัญในการอนุบาลสัตว์น้ำ สามารถป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งได้ ต้นจากหนึ่งต้นใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน แต่ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนั้น ไปติดตามกับห้าสาวได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเจอตัว นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าตัวเหี้ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ เข้าไปเลยเหรอ
มาถึงกันแล้วกับบ้านของลุงตัก ว่าแต่เอ๊คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
เหล่ผมเน่ไหม
วันนี้ลุงตักอาสาพาพวกเราทั้งห้าคนไปนั่งเรือ และดูวิธีการหาปลาฉบับชาวบ้านที่นี่
เอามาลงมาเลย
ลุงตักเป็นหลานของป้าแมว ซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ยึดอาชีพการหาปลาและการเย็บจักรเพื่อสร้างรายได้ ในระหว่างที่ลุงตักทอดแห พวกเราก็ได้นั่งพูดคุยกับป้าแมว
แบบได้เรียนรู้กันแบบหาปลาอะไรแบบเนี้ยมาจากไหนคะหรือว่าแบบ
ก็ก็ก็ไอ้ทำในตอนเรื่องก็ตั้งแต่ทางพ่อแม่ตายายนั่นแหละก็พาฮัดกันทำกันมาเรื่อย
โอ้ย กุ้ง มันจะ โอ้ยสวยมาก เห็นไหมเฮ้ยไข่ อันนี้ไข่ กุ้งไข่ มันมันโน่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  เราเป็นคนโชว์ดีมาก ลุงยกนิ้วที่
ปลาดุกปลาดุก
หลังจากได้ปลาดุกตัวใหญ่มา ลุงตักพักการทอดแหไว้เพียงแค่นั้น และพาพวกเราไปนั่งเรือเพื่อชมบรรยากาศโดยรอบของหมู่บ้าน และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือกระชังไว้เลี้ยงปลากระพงของชาวบ้านค่ะ หลังจากฝนแล้งเราจะนำปลาดุกที่หามาได้ไปขายต่อที่แพค่ะ โดยปลาดุกชนิดนี้นะคะ ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ที่ดินนั่นคือไม่ไอ้จ๋านั่นไม่นั่นต้องปลูกพราวปลูกพราวหรือปลูกไอ้ต้นไม้อะไรก็ได้แต่ว่านั่นนั่นถ้าทำให้ที่ดินไอ้รกร้างเขาจะเสียภาษีแพง แต่เราต้องไอ้ปลูกเป็นทำเป็นในการเกษตรนะซึ่งก็ไม่ต้องเสียภาษีไปขึ้นว่าเราคือทำการเกษตรนะคือเราไม่ต้องเสียเลย
และนี่คงจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงมีต้นไม้ใบหญ้าหลากหลายชนิดขึ้นอยู่ระหว่างสองข้างทางภายในหมู่บ้าน มาถึงกันแล้วกับแพเจ๊ปุก ด้านในเป็นแพรับซื้ออาหารสัตว์ทะเลทั้งปลีกและส่ง และมีร้านค้าเปิดอยู่ด้วย เรามาทันตอนที่ภายในร้านกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่เลยค่ะ เพราะลูกค้าขาประจำที่เป็นเจ้าของร้านอาหารมาซื้อสัตว์ทะเลกับแพเจ๊ปุกอยู่พอดีเลยค่ะ พวกเราทั้งห้าคนก็เลยได้เห็นขั้นตอนการตักและการชั่งขายค่ะ
ล้านกิโล
คุณอาชื่ออะไรอะคะ
ชื่อต้นครับชื่อจริงอ่ะทวีศักดิ์สงกรานต์
อายุ
อายุสามสิบห้าปีทำเพมาแล้วสิบกว่าปีตั้งทำตั้งแต่อายุสิบแปดสิบเก้าครับ เดี๋ยวว่าช่วยพ่อแม่เนี่ยทำในครอบครัวหมด
ค่ะอยากให้คุณอาช่วยเรา จุดเริ่มต้นในการเปิดธุรกิจเปิดเพลงได้ไหมคะ
ได้ ตั้งแต่เล็กก็เป็นคน ขอหาหาของทะเลเหมือนกันพอดีหลังก็ มาผันตัว มาเป็นพ่อค้าคนกลางมารับซื้อจากชาวบ้านอีกทีนึง มาเป็นพ่อค้าซึ่งเราก็ส่งให้แม่ค้าอีกทีนึง
หลังจากสัมภาษณ์อาต้น เราได้เจอกับคุณลุงฤทธิ์ ชาวบ้านที่นำสัตว์ทะเลมาขายให้กับแพแห่งนี้ ลุงฤทธิ์บอกกับพวกเราว่ายึดอาชีพนี้มานานแล้ว เพราะช่วยให้ลุงฤทธิ์มีรายได้ ส่วนเหตุผลที่เลือกมาขายที่แพเจ๊ปุก เป็นเพราะว่าที่นี่รับซื้อในราคาที่แพง เหมือนเป็นการเกื้อกูลเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น ด้านในจะมีบ่อกุ้งหลายบ่อ ที่เห็นอยู่บ่อนี้เรียกว่ากุ้งจิ๋วค่ะ บ่อนี้กุ้งเล็ก อันนี้กุ้งนางเลี้ยงรวมกับปลาและหอยค่ะ มายอาสาลงไปตักมาให้พวกเราดูกับมือ กุ้งที่ได้จากบ่อนี้เรียกว่ากุ้งก้ามค่ะ คุยกันมาตั้งนาน ตอนนี้ได้เจอตัวจริงของเจ้าของแพ หรือที่เรียกว่าเจ๊ปุกค่ะ
หายไปเลย มาแกเสียทั่วแบบนี้เลยเสียนี้เลย อ่าเสียทั่วตัดไม้นี่ออก ซึ่งไอ้เนี่ยมีคัดคิดเขียวเลย อ่า นี่ออก
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
A few moments later.
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play no games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly.
หลังจากอิ่มก็วับมาที่สวนป้าแมวกันต่อ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ คำนี้คุ้นกันไหมคะ เพราะไม่อยากเป็นไพร่ พวกเราเลยให้ป้าแมวเนี่ยพามาหาลูกจากเพื่อทำเป็นของหวานค่ะ
เราแตงนี่เราโคมา ถึงล่างก็จะมาตีทุกเช้าก็ตีเนี่ยตีตีตี
ตีตรงนี้ใช่ไหมซึ่งได้
เออตีตรงนี้ตีตรงนี้เป็นว่าลูจานี่แกซึ่งก็จะตัด
แล้วก็ แล้วก็น้ำมันจะออกมาใช่ไหม
เออเออนั่นแล้วก็จะตัดซึ่งล่างน้ำจะโอ้มาทำน้ำส้มจ๋าเอามาทำน้ำหวานเมา เอามาทำน้ำผึ้ง เนี่ย ที่ตัดตาลนี่ก็เอาเนี่ยเอาเอานี่เอาต้องโคมแบบนี้ ก็จะโคมแล้วก็จะจะแต่งแบบนี้อ่า ป้าแมวกำลัง ผ่าลูกจากให้เชื่อม ต้นต้นจากนี่คือใบจากกันเอามาทำขนมจากก็ได้เอามาเย็บจากมุงหลังคา ยอดมันคือเอามาตากให้แห้งแล้วมาทำใบ ใบยาสูบลูกจากเนี่ยตัดเอามาตัดตาล ทำเป็นน้ำส้มทำเป็นน้ำผึ้งรวงทำเป็นน้ำหวานเมาก็ได้เอามาเชื่อม เอามาเชื่อมกินก็ได้ นี่คือลูกจากลอยแก้ว มันบอกว่าไม่รู้จักเราเอามาแต่งเป็นรังนกก็ได้
อิ่มแล้วก็มาต่อกันที่บ้านป้าแมว ซึ่งมีอาชีพเย็บจากและค้าขายเป็นหลักค่ะ ป้าแมวเรียนรู้การทำจากมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ทำเป็นอาชีพเสริมขายได้อยู่ที่ตับละสามบาทห้าสิบ โดยป้าแมวของเราเนี่ยทำได้มากสุดถึงห้าสิบตับต่อวันเลยค่ะ จากที่ไปตัดมาก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล เพราะว่ามีเต็มรอบบ้านเลย ก้านจากเราก็ไม่ทิ้งให้เสียเปล่า นำมาทำเป็นไม้กวาดได้เลยค่ะ บ้านป้าแมวมีครบจริงๆค่ะ ทั้งพืชผักสวนครัว แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่ใช้พื้นที่บ้านได้คุ้มค่ามากค่ะ หลังจากเรียนรู้การทำหลังคาจากกับป้าแมวเสร็จแล้ว พวกเราก็ได้เดินสำรวจรอบๆบ้าน และเจอเข้ากับคุณทวดท่านหนึ่งค่ะ พูดคุยเก่งมาก อีกทั้งยังแข็งแรง จนเดาไม่ออกเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วคุณทวดมีอายุถึง เก้าสิบสี่ ปีค่ะ หลังจากบอกลาคุณทวดเสร็จแล้ว เราหันไปเห็นคุณยายท่านหนึ่งกำลังตากจาก ก็เลยเข้าไปช่วยตากกันค่ะ คุณยายบอกว่าจากพวกนี้นำไปทำใบยาสูบค่ะ ว่าแต่จะมีขั้นตอนวิธีการทำยังไง เดี๋ยวพวกเราทั้งห้าคนจะพาไปไขข้อสงสัยกับตาโนดกันนะคะ
น่าจับแบบนี้นะ
อ๋อ
เข้ามาถึงก็เจอลุงโนดกำลังตัดยอดจากอยู่พอดี และนี่เป็นหนึ่งในขั้นตอนก่อนที่จะไปเป็นใบจากวางขายอยู่ตามร้านค้าค่ะ ยังมีหลายคนที่เข้าใจว่าใบจากทำมาจากส่วนใบ แต่จริงๆแล้วคือส่วนของยอดจากนั่นเองค่ะ
ซึ่งพอจะเรื่องจี้ไอ้จี้แบบนี้ ลงมาที่บินหนึ่งเปล่าที่เลย เนี่ยที่แบบนี้ จ่ายไม่ได้นี่คือจ่ายไม่ได้ ซึ่งก็มัด ลำมัดละห้าลูก
มัดละห้าโลซึ่งการเอาไปตัด
ซึ่งก็ก็เหมาที่บ้าน
ซึ่งมัดห้าโลนี่อ่าจำนวนกี่ใบ
สองอาทิตย์
สองร้อยห้าสิบ
และนี่ก็คือมัดใบจาก ห้า กิโลที่คุณลุงพูดถึงค่ะ ทุกๆที่ในเมืองไทยมีที่แบ่งปันสำหรับนักเดินทางแบบเราเสมอ อยู่ที่เราเลือกว่าจะไปเที่ยวแบบใด การได้ออกไปเที่ยวของพวกเราในครั้งนี้เป็นการฮีลใจที่ดีมาก และได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนที่นั่น มีผู้คนส่วนมากที่พึ่งป่าจากเป็นหลัก จากพึ่งคน คนพึ่งจาก ซึ่งส่วนใหญ่รับไม้ต่อมาจากบรรพบุรุษ นอกจากเราได้สัมผัสกับเสน่ห์วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้ว ยังได้เห็นความรักความสามัคคี รวมถึงน้ำใจของชาวบ้านที่มีต่อกันอย่างอบอุ่น หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆอยากออกจากห้องสี่เหลี่ยม เพื่อไปสัมผัสกับเสน่ห์และวิถีชีวิตชาวบ้านด้วยตัวเองนะคะ
ดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน